มุงกันเยอะมาก ตั้งใจกันมาก สามัคคีกันมาก เพื่อนๆคิดว่าแม่ๆป้าๆกลุ่มนี้กำลังทำอะไรกันคะ นี่คือภาพที่หาชมได้ค่อนข้างยากเลยค่ะ แม่ๆกลุ่มนี้กำลังตรวจผ้าทอมือค่ะ ใช่ค่ะแม่ๆป้าๆ พวกนี้คือช่างจากกลุ่มทอผ้าหมู่บ้านกกกระบก หมู่บ้านทอผ้าฝ้ายเข็นมือชื่อดังของจังหวัดเลย แต่จะว่าแค่ดังในระดับจังหวัดก็ไม่ถูกนะคะ ผ้าของที่นี่คุณภาพระดับส่งออกเลยค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือทอมือของแท้ที่หาในท้องตลาดได้ยากแล้ว ผ้าจากแม่ๆยังมีมาตรฐานที่ดีมาก เพราะก่อนส่งงานแม่ๆจะช่วยกันรุมนั่งตรวจแบบนี้เลยค่ะ ถ้าจุดไหนบนผ้ามีเส้นด้ายกระดก ด้ายโผล่ ด้ายขาด หรือแตกแถว แม่ๆก็จะพุ่งตัวเข้าไปซ่อมทันที เรียกได้ว่าแฮนด์เมดแบบ 100% สุดๆเลย ใส่ใจขนาดนี้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ หมู่บ้านกกกระบกแห่งจังหวัดเลย ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็